ธรรมะ คือธรรมชาติ ในทุกความหมาย ไอ้ตัวธรรมชาติแท้ๆนี่ คือปรากฏการณ์ทั้งหลายหรือที่ไม่มีปรากฏการณ์ก็ตามเลย จะเป็น phenomena หรือ noumenon คือมีปรากฏการณ์หรือไม่มีปรากฏการณ์มันก็คือตัวธรรมชาติตัวแท้ของธรรมชาติ และในตัวธรรมชาตินั้นจะต้องมีกฎ กฎของธรรมชาติ ที่เรียก law หรือ truth เรียกกฎของธรรมชาติมันมีอยู่ในธรรมชาติมันควบคุมธรรมชาติ ใครเข้าไปเกี่ยวข้องกับธรรมชาติต้องประพฤติให้ถูกต้องตามกฎ เมื่อมันมีกฎ ของธรรมชาติแล้วมันก็มีหน้าที่หน้าที่ ตามกฎของธรรมชาติ ต้องมีหน้าที่ให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ จึงจะรอดชีวิต ไอ้หน้าที่นี่ก็เรียกว่าธรรมะเหมือนกัน ในความหมายที่สำคัญที่สุดธรรมะคือหน้าที่ ขั้นปฏิบัติ ตามกฎของธรรมชาติแล้วผลผลที่เกิดขึ้นมานี่ เป็นความ ดับทุกข์ ถ้าปฏิบัติผิดมันเกิดผลเป็นความทุกข์ปฏิบัติถูกมันเกิดผลเป็นความดับทุกข์ แม้ผลที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ก็เรียกว่าธรรมะเหมือนกัน จึงอย่างน้อยที่สำคัญสำคัญก็มีสี่ความหมาย ว่าตัวธรรมชาติเองก็เรียกว่าธรรมะ กฎของธรรมชาติก็เรียกว่าธรรมะ หน้าที่ตามกฎของธรรมชาติก็เรียกว่าธรรมะ ผลที่ได้รับจากหน้าที่ก็คือธรรมะ อาจจะขยายออกไปได้จนไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะ เพราะอย่างน้อยมันก็เป็นตัวธรรมชาติบ้างเป็นตัวกฎธรรมชาติบ้างเป็นตัวหน้าที่บ้างเป็นผลบ้าง คำว่าธรรมะนี่ใช้เรียกได้ทุกสิ่งกี่ล้านล้านสิ่งก็ตามใจ เพราะมันเนื่องกับธรรมชาติเรารู้จักธรรมะกันว่าอย่างนี้ ที่นี่ ธรรมะในความหมายไหนจำเป็นที่สุดสำคัญที่สุด ที่ต้องรู้และต้องจัดการ ในตัวธรรมชาติก็ต้องรู้ทำให้มันถูกเรื่องตัวกฎของธรรมชาติก็ต้องรู้เพื่อจะต้องเพื่อจะได้ปฏิบัติให้มันถูกต้อง แต่ตัวหน้าที่หน้าที่นี่สำคัญ ในสี่ความหมายเนี่ยความหมายที่สามคือหน้าที่หน้าที่สำคัญที่สุด นั่นในประเทศอินเดียก็จึงมีคำแปล ของคำว่าธรรมะนี่ว่าหน้าที่คือ duty Dictionary เด็กๆใช้เนี่ยคำว่าธรรมะแปลว่า duty ในภาษาไทย มาหัวที่แปลว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็ถูกนิดเดียวอย่างที่ว่า นี่ธรรมะไอ้ที่เป็นผลของหน้าที่นั้นไม่สำคัญละ ขอให้ทำหน้าที่มันก็มาเอง ไอ้ที่สำคัญที่สุดมันความหมายที่สาม หน้าที่ตามกฎของธรรมชาตินั่นคือธรรมะ ในความหมายที่สำคัญที่สุด ไม่มีหน้าที่ก็คือตาย นั่นขอให้จำ บทนิยาม ที่ ถูกต้อง และสมบูรณ์ที่สุด ของคำว่าธรรมะ หรือหน้าที่ นี่ไว้ให้ดีๆ ธรรมะคือ ระบอบปฏิบัตินี่คุณเขียนตรงที่ว่าระบอบปฏิบัติคำแรก เพราะมันต้องปฏิบัติพร้อมกันหลายอย่างไม่ใช่ปฏิบัติอย่างเดียวจึงต้องใช้คำว่าระบอบปฏิบัติ ที่ถูกต้อง คำที่สองที่ถูกต้อง ถ้าผิดมันใช้ไม่ได้มันต้องเป็นสัมมาสัมมาก็แปลว่าถูกต้อง ที่ถูกต้อง แล้วก็คำที่สามว่าแก่ความรอด ถูกต้องอย่างอื่นไม่ต้องการ ถูกต้องแก่ความรอด รอดในความหมายไหนก็ให้รอด ที่คำถัดไปว่า ทั้งทางกายและทางจิต รอดนะทั้งทางกายและทางจิต และคำถัดไปว่า ทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการ เพราะชีวิตมันหลายวิวัฒนาการมันต้องทุกขั้นตอนแห่งวิวัฒนาการ แล้วคำสุดท้ายก็มีว่า ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น นี่ อยากจะอวดหรือยืนยันว่าบทนิยามนี้ มีความหมาย ถูกต้องสมบูรณ์ที่สุด จำเป็นที่สุดจะต้องเอาไปใช้กับความหมายของคำว่าพัฒนาบริหารศาสตร์ไม่เชื่อไปคิดดู มันต้องมีระบบปฏิบัตินะมันการเป็นการทำที่เป็นระบบมันทำทำอย่างเดียวไม่ได้ การปฏิบัติธรรมะมันต้องหลายข้อถูกมารวมกันเป็นระบบปฏิบัติศีลก็ดีสมาธิก็ดี ปัญญาก็ดีมันเป็นระบบที่รวมของธรรมะหลายๆอย่างนี่ เรียกว่าการปฏิบัติต้องให้ครบตามระบบของมัน แล้วก็ถูกต้องถูกต้อง ในความหมายของธรรมะนี่ง่ายนิดเดียว แต่ความหมายของ philosophy บ้าบ้าบอบอไอ้ตรรกะ logic ไอ้บ้าบ้าบอบอไม่ยุติว่าถูกต้องกันอย่างไรมันยังเถียงกันอยู่นั่นจนบัดนี้ เพราะแต่เหตุผลอย่างอื่น แต่ว่าถ้าถูกต้องถูกต้องในหลักของธรรมะแล้วคือว่ามันไม่ทำอันตรายแก่ผู้ใดเลยเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายนั่นนะ ความหมายของคำว่าถูกต้องถูกต้อง